สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ก็จะพาท่านผู้ชมมาที่ อุโบสถดอกบัวกลางน้ำนะครับ วัดสันติวนารามนะครับ บรรยากาศงามๆท่านผู้ชม
พัชชาพรหมเครือเดชเนาะมาจากอุดรธานีเนาะ
สร้างซุ้มประตูวัด ร่วมเป็นเจ้าภาพ
ก็ได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างองค์พระประธานสร้างซุ้มประตูไว้ด้วย100 บาทเช่นเดียวกันเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุและก็คณะคุณโยมที่กำลังจะเดินทางกลับ
สร้างซุ้มประตูวัดนะคะท่านผู้ชมตอนนี้ก็
ก่
ก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยเนาะไปที่ไหนก็ดีทำอะไรก็ดีอยู่ที่ไหนก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆได้เกิดขึ้นกับคณะคุณโยมนี้เอาไปไว้ที่บ้านอย่างนั้น
อนที่เราจะ ครับ
เอาโมทนาสาธุเนาะมาจากไหนกันเนาะคุณโยม
กาฬสินธุ์ครับ
อ๋อมาจากกาฬสินธุ์เคยมากันไหมครับนี่
ครับ เคยมาครั้งหนึ่งครับครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองเจ้าค่ะ
ครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองแล้วใช่ไหม ดีนะมาบ่อยๆนะแต่อย่ามาดุๆนะ
เจ้าค่ะ มาร่วมทำบุญด้วยเจ้าค่ะ
จะมาร่วมทำบุญด้วยเอาโมทนาสาธุจะร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างองค์พระประธานด้วยกันนะคุณโยมมาจากไหนเนาะที่ยืนอยู่นั้น
อุดรเนี่ยแหละ
มาจากอุดรธานีลงชื่อให้พระอาจารย์ด้วยคุณโยมเอานั่งนะคุณโยม
เขียนซื้อ เจ้าค่ะ
เอากล้องมาฝั่งนี้หันไปฝั่งนั้นตัวหนึ่ง
ค่ะ
ฝากที่กาฬสินธุ์ด้วยก็แล้วกันนะ
ครับผมครับ
เอาละตอนนี้ก็ขออนุโมทนาเนาะกับคุณโยม อะไรเนาะนี่
วิเชียรศรีแสง
คุณโยม วิเชียรศรีแสงเนาะและก็คุณโยมบุญธรรมนำโชคและก็คุณเจตังคุณภูไทยเนาะมาจาก
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์เนาะมาร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างองค์พระประธานสร้างซุ้มประตูทางเข้าวัด100 บาทก็ขออนุโมทนาสาธุสิ่งใดที่คณะคุณโยมทั้งสองพร้อมกันทั้งครอบครัวได้ร่วมกันสร้างซุ้มประตูสร้างองค์พระประธานไว้ในสถานที่วัดป่าดงไร่แห่งนี้ก็ขอสิ่งนี้ได้เป็นพละกำลังเป็นนิมิตหมายมงคลเป็นสิริมงคลให้เกิดขึ้นภายในครอบครัวภายในชีวิตภายในจิตภายในใจปรารถนาสิ่งใดประกอบไปด้วยธรรมแล้วขอให้มีแต่ความสำเร็จอย่าติดอย่าขัดอย่าข้องอย่าคาเนาะหน้าที่ธุรกิจการงานสิ่งใดให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองโชคลาภวาสนาให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านทุกคนเดินสาธุเด้
สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ เอาโมทนาด้วยนะคุณโยมเนาะ
ครับ
ทีนี้ไปจุดธูปจุดเทียนไหนคุณโยมนะ
ครับ
ไปจุดธูปจุดเทียนก็ขออนุโมทนาเนาะกับคณะคุณโยมวิเชียรศรีแสงและก็คุณโยมบุญธรรมนำโชคเนาะเจตังเนาะคนภูไทยเนาะมาร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยอีก100 บาทจากกาฬสินธุ์เนาะก็ขออนุโมทนาสาธุเนาะมาร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างองค์พระประธานกันจากกาฬสินธุ์เนาะ จะเข้าไปในโบสถ์นำแผ่นทองไปแก่นาเนาะท่านมาร่วมเป็นเจ้าภาพไปด้วย120 บาทเนาะและก็ขออนุโมทนากับคุณโยม วิเชียรศรีแสงและก็คุณโยมบุญธรรมนำโชคและก็เจ๊ตังภูไทยเนาะมาร่วมเป็นเจ้าภาพไปด้วย100 บาทจากกาฬสินธุ์นะตอนนี้มาจากอุดรธานีเนาะ มาจากในเมืองเลยบอกคุณโยม
ท่านผู้ชมครับก็จะพาท่านผู้ชมไปที่โบสถ์
จริงๆในเมืองอุดรไม่มีนะพระอาจารย์ไปไม่เคยเห็นเขาบอกเมืองอุดรนะเขาบอกว่าเมียงอุดรเขาว่าอย่างเงี้ย
ดอกบัวกลางน้ำนะครับ
เอารับพรด้วยกันก่อนเอาก็ขอ ประนมมือนะลูกก็ขออนุโมทนากับคุณโยมเอกพลศรีครามเนาะพร้อมครอบครัวมาจากอุดรธานีเนาะมาร่วมสมทบทุนเป็นเจ้าภาพสร้างองค์พระประธานสร้างซุ้มประตูทางเข้าวัดป่าดงไร่ไว้ด้วยอีก200 บาทก็ขออนุโมทนาสาธุสิ่งใดที่คณะในตระกูลศรีคามเนาะพร้อมลูกๆหลานและญาติธรรมได้ร่วมกันสร้างบุญบารมีไว้ในสถานที่แห่งนี้ก็ขอสิ่งนี้ได้เป็นพละกำลังเป็นนิมิตหมายมงคลเป็นสิริมงคลให้เกิดขึ้นไปในชีวิตไปในจิตไปในใจไปในครอบครัวสิ่งใดที่ปรารถนาแล้วก็ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จอย่าติดอย่าขัดอย่าข้องอย่าคา
นี่ก็เป็นองค์พญานาคนะคะท่านผู้ชม ย่างจากมือ
โอ้ย
สุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์อายุยืนยาวเพื่อที่จะได้เป็นร่มโพร่มไทรให้
เพิ่นมาเฮ็ดสวยแท้ เพิ่นเฮ็ดสวยอีดีว่ะเนาะพญานาคคนนี้เพิ่นเกี่ยว
จะมาจาก
ครอบครัว
ขึ้นมา
เทือแล้ว
ลูกๆหลานๆวัดวาศาสนา
จากเนี่ย ครั้งที่สองอันเนี่ย
ต่อไปนานๆลูกๆทั้งสองโตขึ้นมาก็ขอให้เป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาดเรียนหนังสือเก่งๆจบสูงเป็นเจ้าคนนายคนเป็นมหาเศรษฐีใจบุญช่วยดูแลคุณพ่อคุณแม่เนาะโชคลาภวาสนา
นี่ ท่านผู้ชมครับเพิ่นเฮ็ดสวยสวยพญานาคครับเพิ่น แบบเพิ่นคล้ายๆเพิ่นขึ้นมาจากน้ำนะครับ
ก็ขอให้มันๆเฮงๆยิ่งๆขึ้นไปทุกท่านทุกคนเทินสา
เพิ่น คล้ายๆขึ้นมาจากหนองน้ำบ่อใหญ่นะครับ เฮ็ดสวยสวย
ธุสาธุดังๆลูก
ลอยมาจาก
สา
เนาะเพิ่นคล้ายๆเพิ่นลอยมาเนาะ
ธุ
ลอยขึ้นจาก
เอาเข้าไปในโบสถ์กันหรือยัง
แม่น้ำ
นี่ค่ะท่านผู้ชมโบสถ์กลางน้ำอุโบสถกลาง
เอาแผ่นทองไปคนละ 3 แผ่นไหม เทพธิดาชื่ออะไรเจ้าคะคนนั้นเทพธิดา
ท่านผู้ชมไปด้วยกันนะคะ
เทพธิดาชื่อน้ำตาล
ท่านผู้ชมอยากจะมากราบไหว้
คนนี้ชื่อน้ำตาล
อยากจะมาเที่ยวชมนะครับก็มาได้นะครับที่
คนที่ชื่อบอระเพ็ด
บ้านเชียงนะครับตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีนะครับก็ท่านผู้ชมแวะมากราบไหว้ได้นะครับ
ไปคนละ3 แผ่น
มันเป็นบรรยากาศที่สวยๆไหมเพิ่นมีโบสถ์อยู่กลางแม่น้ำไหม
เราจะได้ นอก ภายในอุโบสถดอกบัวด้วยกันก็ขออนุโมทนากับคณะ
โบสถ์ ดอกบัว
คุณโยมที่มาจากขอนแก่นเนาะ
ค่ะ บรรยากาศรอบๆเดี๋ยวหลังจาก
โดย โยมสันติและก็คุณโยมอภิญญาลือชัยยะ
ที่เราไป ปิดแผ่นทองเสร็จแล้ว
ระดับโลกจบปริญญาเอก
ก็จะพาท่านผู้ชม ชมบริเวณด้านในนะคะ
เป็นด็อกเตอร์แล้วจะ
แท่งทองให้ปิดอยู่แต่นำแท่งทองไปปิด
จะพาก่อนก็นี่ไงก็เข้า
120 บาทจากขอนแก่นก็ขออนุโมทนา
นำไปแผ่นทองเข้าไปปิด แล้วเราค่อยพาท่านผู้ชม
ใส่ก็ได้นะ
ชมบริเวณด้านในอุโบสถเนาะอุโบสถกลางน้ำ
รองเท้าเพราะว่าพื้นมันจะร้อน ไปข้างใน
เขาเรียกดอกบัวกลางน้ำนะคะท่านผู้ชมที่
เดี๋ยวถ่ายเพิ่นเบิ่งก่อนโอ้ยมันงามอีดีเนี่ย
บางทีพื้นมันร้อนมันโดนแสงแดดทั้งวันตรงนี้มันเป็นสะพาน
ถ้าเป็นหน้าตรงเข้าไปเลยค่ะ
สถานที่วัดป่าสถานไม่ว่าท่านจะมาจากสถานที่ใดเนาะ
ไปด้วยกันเนาะ สำหรับท่านใดยังไม่เคยเดินทางมาก็
ก็ถือว่าเป็นบุญบารมีของคณะคุณโยมพร้อมคณะลูกๆ
ปกติเขาไม่ให้ใส่รองเท้าเข้ามานะ
ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นบริเวณภายในอุโบสถกลาง
สำหรับคุณโยมท่านใด
ถึงแล้วค่ะ
แม่น้ำนะครับท่านผู้ชม
ทางกลับ ก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยด้วยกันทุกท่านเนาะไปที่ไหนก็ดีทำอะไรก็ดีอยู่ที่ไหนก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆให้เกิดเป็นมงคลชีวิต
เดี๋ยวผมจะถ่ายท่านผู้ชมดูนะครับ
ครับภายในอุโบสถครับ
ยังมา
อ้าว
บ่ให้บังกล้องนะ
ที่มาร่วม
โอ
เออมันเดี๋ยว้ไปมันสิสวนกันไปให้
เป็นเจ้าภาพสร้างองค์พระประธานสร้างซุ้มประตูทางเข้าวัดป่าดงไร่
ไปให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศข้างในท่านผู้ชมดูก่อนเนาะ
โอ้บรรยากาศร่มรื่นเย็นเย็น
อันนี้ก็เป็นรูปภาพ ข้างบนนี่นะจะเป็นเครื่องประดับ มาข้างในแล้วเย็นๆนะคะเนาะเจ้าของท่าน
เย็นสบาย
ข้างในเย็นมาก
อากาศเย็นเย็น ประตูมันก็มีหลายบาน ประตูทางเขาก็มีหลายบาน1 2 3 4 5 6 7 8 8 บาน
มีหลายบานล้อมรอบนะคะ นี่ถ่ายภาพให้ท่านผู้ชมดูไง สำหรับท่านใดยังไม่เคยมา
ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็น รูปปั้นเหมือนพระครูพิสารธรรม พานีนะครับธรรมพานีหรือว่าธรรมพานีนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ พระครูพิสารธรรมพานีนะครับ
ที่มาลง
เก๊เงินเก๊ทองก็จะไปให้อาหารปลา
หลวงตาเปลี่ยนชื่อให้ข่อย
หลวงตาเปลี่ยนชื่อให้เจตังไว้แล้วเป็นเก๊เงินเก๊ทอง อุ้ยปลาหลายแท้ ปลาหลายหลาย กรุณาหยอด20 บาทค่อยหยิบหัวอาหารกันมา ไม่ใช่หรอนี่นะตู่คนนี้นะโอ้ย10 บาทถุงละ10 บาท
จุดนี้เป็น
<laughs> อ้าวพอดีเลยเอาไป1ถุง สุดยอดวะ
นั่น โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อเนาะเดี๋ยวพาท่านผู้ชม เดินชมบรรยากาศแล้วก็ไปไหว้ปู่กันนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะที่เราจะพาท่านผู้ชมไป ขอโชคกับปู่เนาะ
ปูหรือย่า คนทำมาเป็นชุดนะ
ตรงนี้ต้องเป็นปูด้วย
อ๋อ อ๋อข้าง อันนี้ก็เป็น
ตอนนั้นมายังไม่เสร็จนะคะท่านผู้ชมเป็นสีขาวแต่ตอนนี้องค์
ปู ศรีสุโธ อุ้ยเพิ่นเฮ็ดสีใหม่บ่
นาคราชเสร็จแล้วไม่ใช่คือตอนนั้นมายังไม่ได้ทาสีไง
อ๋อเพิ่นเฮ็ดอยู่แม่นบ่
แต่ตอนนี้ทาสีสวยงามมากแล้วค่ะท่านผู้ชม
โอ้งามงามงาม นาคราชเก้าเศียร โอ้สวยงาม
เห็นนะคะ
งามบ่เจตัง
งามจังเนาะ
เจเงินเจทองปู่บอกพระอาจารย์บอกเปลี่ยน
ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเจ๊ตังจะพาท่านผู้ชมไปไหว้นะคะปู่แล้วก็
จะเปลี่ยนชื่อให้ใหม่แล้ว
จะจุดธูปขอพรโชคลาภนะคะ เดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะคะว่าจะได้โชคลาภตัวไหนนะคะ
แล้วก็ขออนุญาตไปกราบ ปู่ก่อนนะน่าจะเป็นปู่นะเจตังนะ
ไฟมีบอกไฟ
มีอยู่ วันนี้ตังก็ได้มาจุดธูป ขอตัวเลขโชคลาภกับปู่นะครับ ที่วัดสันติวนารามนะครับวันนี้หรือว่าวัดโบสถ์กลางน้ำนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ ตัวแรกได้เลยเนี่ยเลข5นะ ตัง เลข5
ฮะ
เลข5ท่านผู้ชม ที่จุดธูป ขอตัวเลขโชคลาภกับปู่ท่านนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจุดธูปขอปู่
ตัวแรกเป็นเลข5นะครับท่านผู้ชม
เพิ่นเอิ้นเพิ่นว่าจังไดเจก็บ่ฮู้รู้จักชื่ออยู่บ่คะ รู้จักชื่อไหมคะ เหรอ เจ๊ตังก็ไม่รู้จักชื่อนะคะท่านผู้ชมมาสองครั้งแล้วยังไม่รู้จักชื่อ วันนี้เดินทางมาจากกาฬสินธุ์เพื่อขอตัวเลขโชคลาภกับองค์ปู่
เลข5นะครับ
ถ้ามองไป
ก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับ
องค์
ตัวที่2จะเป็นเลขอะไรนะครับ51อีกแล้ว
เอาไปอยู่ตรงไหนก็เห็นแต่หาหนึ่งหนึ่งหาเอาบ่
ก็ เลขกูอยู่กับ51เนาะ151เนาะของกูอยู่
ตัวเลขโชคลาภเป็น มีห้ามีหนึ่งตรงกับเลขอูยูเนาะใช่
อูอยู่
เมื่อวานนี้เด็กน้อยคนนั้นก็บอก15
ใช่ท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเลขที่ตรงกันหลายๆจุดนะครับเนี่ย
คลิปนี้นะคะเราก็เดิ นทางมาก็
น้องอูยูก็ให้
ตัวเลขโชคลาภ
151นะครับ
สำหรับท่านใดนะคะที่ชื่นชอบก็เข้ามา
มีเด็กคนหนึ่งที่มาซื้อ
ติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
น้ำปั่นกับน้องมิมี่นะครับ ก็ได้บอก 15นะครับ
เดี๋ยวจะไปถ่ายใกล้ๆท่านผู้ชมดูนะคะ
เด็กเล็กๆบอกเจ๊ตังบอกเมื่อวาน15เขาก็บอกว่าเคยบอกแม่เขาถูกมาหลายงวดอย่างนี้ อุโบสถดอกบัวกลางน้ำวัดสันติวนารามนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านเชียงตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถมาแวะชมบรรยากาศมาแวะมาทำบุญร่วมกับ ปู่ท่านนะครับ
ตัวสุดท้ายมันตัวใดนี่
เห็นหรือยังเลข 2นะโอ้ย 7 7 7 7
517 เฮ้ย มันบ่แม่นเลข2เลย
5 1 7
น่าจะเป็น517นะคะ
ท่านผู้ชมก็คอยลุ้นตัวที่3นะครับ หลังจากเรา ขอตัวเลขโชคลาภ กับพ่อปู่ที่วัดสันติวนารามนะครับ
เอา
ก็จะพาเดินทางไปที่สำนักสงฆ์อำไพวันนะครับ
15 นี่ อูยูให้อะไรนะ
151
น้องอูยูนะคะเข้าติดต่อกันมา3งวดแล้วงวดที่4ให้151
151
151นะคะแล้วก็ น้อง ที่มาซื้อน้ำที่ร้านน้องมิมี่ก็บอก15 วันนี้
มาจุดธูปอีก
มาจุดธูปอีกได้5อันนี้517แล้วนี่
517
517ใช่ไหม
517ชัดเจนนะ
อ๋ออันนี้เป็น517นะคะ517นะคะ แม่นบ่
แมนชัดเจนแล้ว517
เอาตัวเลขอันนี้เป็นรุ่นโชคด้วยค่ะท่านผู้ชม เอาตัวเลขเป็นรุ่นโชคนะคะอาจจะเป็นโชคลาภ นี่เด้ค่ะมาเบิ่งเด้อผู้ใดอยากได้โชคมาเอาเด้อค่ะมาเอา
เลขงามงาม
เมื่อนี้ไปไล่มองได้ตัวเลขเดียวกันเบิดเลยแหม15น้องแมวบอกถูกไป3งวดงวดที่4บอก515นะคะมาจุด
517นะครับ ท่านผู้ชมก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับเผื่อจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่1
ธูปที่นี่ก็ได้ 51 เหมือนกันนะคะแต่เป็น 51
มีนาคม 2564นะครับแป๊บเดียวเสร็จเลยครับเจ็ดตังค์กับเสร็จละ
เอาอูยู เชิญค่ะ
มาจาก อำเภอใดครับเนี่ย
บ้านเฮานี่ล่ะค่ะบ้านเชียงค่ะ
อ๋อบ้านเชียงฮะนี่ป่ะครับ
เห็นปะ
จ้า
อันนี้ก็เป็นเขตบ้านเชียงนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ยานผมบอกผิดผมว่าบ้านเชียงตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรเนาะ
จ้า
บอกถูกกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ผมยานข้อมูลผิด
โอเคเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย
หลังจากจุดธูปขอตัวเลขโชคลาภนะครับวันนี้ก็ได้เป็นเลข517นะครับ วันนี้มาขอกับปู่ที่วัดสันติวนารามนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวเลขที่สวยงามนะครับ
ลืมเอาไม้มา
เอาไว้เสี่ยงโชคในงวดวันที่1 มีนาคม 2564นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บุญธรรมนำโชคด้วยนะครับสวัสดีครับ